คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับ แบบฝึกหัดที่ 6.12 นะครับ ซึ่งนะครับแบบฝึกหัดที่ 6.12 นะครับ จะนะครับ พูดถึงนะครับ ถ้ามีนะครับ เส้นตรงนะครับทั้งหมด 3 เส้นเนาะเหมือนในรูปนะครับ แล้วก็นะครับ มีเส้น 2 เส้นที่เหมือนจะขนานกันนะครับเราจะมาดูกันว่าเส้น 2 เส้นนั้นจะขนานกันหรือไม่ ดูตรงที่นะครับ ดูตรงที่ตรงไหนดูตรงที่ ตามเงื่อนไขของเรานะครับเงื่อนไขของเราบอกว่าเส้นตรงจะขนานกันก็ต่อเมื่อมีมุมภายในข้างเดียวกัน รวมกันเท่ากับ180 องศานะครับ มีมุมภายในข้างเดียวกันรวมกันเท่ากับ180 องศานะครับ ซึ่ง เรื่องนี้คุณครูสอนนักเรียนไปตั้งแต่เมื่อวันอังคารนะครับ ซึ่งเราก็เรียนรู้มาแล้วนะครับเราแค่จะเอามาทำในสถานการณ์จริงเฉยๆนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราเจอโจทย์นะครับ เจอโจทย์ที่เป็น ตั้งแต่ตรงนี้เนาะ มีเส้นตรง3เส้นนะครับก็คือเส้นตรง AB นะครับเส้นตรง CD แล้วก็เส้นตรง EF นะครับ ใน3เส้นนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากรู้ว่านะครับเส้น ตรง AB นะครับก็คือตรงนี้เนาะขนานกับเส้นตรง CD หรือไม่นะครับเราจะมาดูที่ นะครับ มุมภายในข้างเดียวกันรวมกันแล้วได้180องศาไหมคำว่ามุมภายในข้างเดียวกันก็คือมุมฝั่งเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็คือ คุณครูขอเปลี่ยนปากกานะครับ ถ้า เรารู้มุมฝั่งนี้นะครับแล้วก็รู้มุมฝั่งนี้2มุมนี้รวมกันแล้วได้180องศาหรือไม่นะครับ หรือว่า เรารู้ค่าของมุมฝั่งนี้ และเราก็รู้ค่าของมุมฝั่งนี้ด้วยรวมกันแล้วได้180องศาหรือไม่นะครับยกตัวอย่างนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับคุณครูขอ ทดสอบนะครับถ้าสมมตินักเรียนนะครับเจอนะครับโจทย์แบบนี้แล้วเขาบอกเราว่าอ๋อ อยากรู้จังเส้นตรง AB นะครับขนานกับเส้นตรง CD หรือไม่นะครับถ้าสมมุติเรารู้มุมตรงนี้นะครับมุมตรงนี้เรียกว่ามุม A R แล้วก็ F หรือ X ก็ได้นะครับถ้าคุณครูรู้ว่ามุมนี้นะครับกลางคุณครูขอเขียนก่อนนะ กลาง75องศานะครับ ขอเป็น70แล้วกันมันบวกง่ายดี70องศานะครับ แล้วมุมนี้นะครับมุมนี้ก็กลาง110องศานะครับ คุณครูบอกว่าเอ้ย มุมนี้70นะครับมุมนี้70มุมนี้110องศานะครับซึ่งถ้าคุณครูนำเลข70ไปบวกกับ110องศานะครับถ้าเอา70ไปบวกกับ110องศา 70 บวกกับ 110 นะครับ0บวก0ได้ 0 1บวก7เป็น 8 1 ไม่มีตัวบวกชักลงมาได้ 180 องศาพอดีนะครับ ซึ่ง 2 อันนี้บวกกันแล้วได้เท่ากับ 180 องศาพอดี คุณครูก็จะบอกว่านะครับ เส้นตรง AB นะครับ ขนานกับเส้นตรง CD เพราะนะครับ มุมนะครับ ภายใน ที่อยู่ ข้างเดียวกัน รวมกัน เท่ากับ 180 องศานั่นเองนะครับ ยากไหมครับ วิธีนี้วิธีง่ายๆนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ เช่นกันนะครับ ถ้านักเรียนเจออีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ รอบนี้คุณครูขออนุญาต นะครับ ให้ดูรูปนี้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้านักเรียนเจอเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ มีเส้นตรง 3 เส้นนะครับเราอยากรู้จังเลยว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD หรือไม่ครับ เราก็จะมาดูกันอีกว่ามุมที่อยู่ข้างเดียวกันนะครับ รวมกันแล้ว นะครับ ได้นะครับ 180 องศาหรือไม่นะครับ คราวนี้ อันดับแรกนะครับ นักเรียนต้องเห็นดูให้ออกก่อนนะครับ ถ้าเส้นนี้จริงๆแล้วนักเรียนน่าจะเรียนรู้มาแล้ว เส้นนี้คือเส้นที่ครูขีดไว้คือเส้นตัดขวางนะครับ เส้นตัดขวางจะแบ่งมุมออก2ฝั่งนะครับ จะแบ่งมุมออก2ฝั่ง ก็คือฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ นะครับ ถ้า เรารู้ฝั่งไหนจับมาบวกกันแล้วได้ 180 องศา แสดงว่าเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ขนานกัน แต่ถ้าบวกแล้วไม่ได้ 180 องศา แสดงว่าเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ไม่ขนานกันนั่นเองนะครับ กรณีนี้คุณครูขอยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมตินะครับ คุณครู รู้ว่านะครับ มุม นะครับ B R แล้วก็ F ก็คือมุมตรงนี้นะ มุมตรงนี้นะ กลางเท่ากับนะครับ 130 องศานะครับ แล้วครูก็รู้ว่ามุมนี้นะ มุมนี้นะ มุมนี้เรียกว่ามุม D X แล้วก็ E นะครับ กลาง ทั้งหมดนะครับ 60 องศานะครับ คุณครูอยากรู้จังเลยนะครับ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD หรือไม่ คุณครูก็นำนะครับ มุมที่อยู่ข้างเดียวกันเนี่ยนะครับ มุมที่อยู่ข้างเดียวกัน มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน บวกกันนะครับ ถ้าบวกแล้วได้เท่ากับ 180 องศา แสดงว่าเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ขนานกัน แต่ถ้าบวกแล้วนะครับ ไม่เท่ากับ 180 องศา แสดงว่าเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ไม่ขนานกันนั่นเองคุณครูก็ลองจับมาบวกกันนะครับ คุณครูขอลองเอา 60 ไปบวกกับ 130เอา 130 ตั้ง ขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึงนะครับ 130 ตั้งบวกกับ 60 นะครับ ลองบวกกันดูซิ0บวก0ได้0นะครับ6 3บวก6ได้9 1ไม่มีตัวบวกชักลงมา แสดงว่ามันรวมแล้วนะครับ ได้ 190 องศา ซึ่ง ไม่เท่ากับ 180 องศา แสดงว่าเส้นตรงนะครับ AB ไม่ขนานกับเส้นตรง CD นะครับ เหตุผลเพราะมุมภายในข้างเดียวกันรวมกันแล้วไม่ได้เท่ากับ 180 องศานะครับ คุณครูก็เขียนว่านะครับ เส้นตรง AB ไม่ขนานกับ เส้นตรง CD เพราะ มุมภายใน ข้างเดียวกัน รวมกัน ไม่เท่ากับ 180 องศานั่นเองนะครับ ยากไปไหมครับ คุณครูเชื่อว่าถ้าคนเราตั้งใจนะครับถ้านักเรียนตั้งใจเนี่ยสามารถทำได้แน่นอนนะครับ วันนี้นักเรียนก็สามารถไปทำแบบฝึกหัดที่ 6.12 ได้แล้วนะครับ คุณครูก็จะมีคลิปพาทำแบบฝึกหัดด้วยเหมือนกันนะครับ หวังว่านักเรียนจะตั้งใจนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการแนะนำเนื้อหาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ